สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล 1สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านทบทวนพยัญชนะในภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานใบนี้ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราจะอ่านทบทวนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปอ่านกันเลยค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ขอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอบฤษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก เห็นไหมคะ เมื่อเด็กๆทบทวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ไปอ่านทบทวนซ้ำอีกหลายๆรอบนะคะลูก เพื่อจะได้ท่องจำแล้วก็จะได้เป็นฝึกอ่านให้เก่งๆนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมนะคะลูกในแบบประเมินกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเตรียมใบงานต่อเลยนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานหน้าที่ 4 ขึ้นมา ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะในทิศทางที่กำหนดนะคะ เรามาดูสิคะ เขากำหนดทิศทางอะไรไว้ ในลูกศรก็คือ นี่ก็คือลูกศรลงมาใช่ไหมคะ ให้เด็กๆฝึกขีดลงมาตามทิศทางของลูกศร ให้ครบทุกตัว อันนี้ก็จะเป็นทิศทางในเส้นเฉียงใช่ไหมคะ เฉียงไปทางซ้าย อันนี้ก็จะไปเฉียงไปทางขวา อันนี้เป็นแนวเฉียงขึ้น ขึ้นตรง เป็นเส้นตรง ขึ้นเฉียงซ้าย เห็นไหมคะ เด็กๆฝึกเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ไม่ยากเลยลูก เป็นแบบทดสอบง่ายๆเลย เด็กๆไปฝึกทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะลูกในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ